ถึงแล้วครับเวียงสว้า จะเป็นบ้านสองชั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางเดินเดินถึงกันทุกหลังเลย นอกจากบ้านสองชั้นยังมีบ้านแบบทรงโดมแบบนี้นะครับตรงนั้นจุดชมวิว เลยไปนิดนึงจะเป็นลำธาร ตรงนี้กว้างกางเต็นท์ได้ อากาศยังไม่เย็นเท่าไหร่ ค่ำๆตอนกลางคืนเขาบอกจะเย็น นี่ครับจุดชมวิว เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับสักพักหนึ่ง เดี๋ยวดูบรรยากาศนะฮะเนี่ย เป็นโดมเป็นโดมนะครับเป็นโดมแล้วก็เป็นหลังสองชั้นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นระเบียงชมวิว ด้านนอก ด้านนอกตรงนู้นจะเป็นลำธาร พี่นาวเห็นน้ำตกไหมลูก
เห็นค่ะ
นั่นไงน้ำตก
น้ำตกไหลเบาไหม
ก็ไม่แรงเท่าไหร่หรอก
น้ำตกไหลเบาอยู่
เบาเบาเบาสบายสบาย
น้ำตื้นไหม
ตื้นไม่ได้ลึกเลย
ที่มวกเหล็กมวกเหล็กลึกไหมคะ
มากเหล็กลึกค่ะ ห้องน้ำด้านล่าง ห้องน้ำมีสองห้องนะครับ ด้านล่างก็สามารถอาบน้ำได้มีเครื่องทำน้ำอุ่น ที่นี่วิวดีมาก บรรยากาศยามเย็นเวียงสว้า จังหวัดน่านครับ เราพักหลังนี้นะครับนี่ฮะ สองชั้น สองพันเก้าร้อย บาท พักได้สี่คนนะครับรวมอาหารเช้าด้วย สั่งหมูกระทะมากินด้วยชุดใหญ่ห้าร้อยบาท น้ำใกล้ๆด้วย